สินแสเข่ง เปิดดวงชะตา หมอปลาน้ำฟ้า เจอวิบากกรรมครั้งใหญ่ ที่เกิดจากการกระทำ แถมเจอป้ารัตนาสาปแช่ง พร้อมแนะวิธีแก้ งานเข้าไม่หยุด หลังจากที่หมอปลาและทีมงาน บุกเข้าที่พักสงฆ์ดงสว่างธรรม จังหวัดยโสธร ตรวจสอบหลวงปู่แสง ญาณวโร ลวนลามหญิง พร้อมถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน แต่ถูกกระแสสังคมตีกลับ ทำให้หมอปลาถูกแจ้งความดำเนินคดีในหลายข้อหารวมทั้ง สำนักพุทธก็เตรียมฟันซ้ำ กรณีหมอปลาบุคคลวัดแปดแห่งในเดือนเมษายน อาจเข้าข่ายผิดกฎหมาย ทางด้านอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยพอง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย วิเคราะห์เจาะลึก เปิดดวงชะตา ของนายจิรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลา อายุ สี่สิบสี่ ปี ระบุว่ารวยจริง แต่ชะตากรรมถูกจะลงโทษ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะป้ารัตนาสาปแช่ง จับผีทุบศาลทำลายเทวรูป เป็นกรรมจากการกระทำที่ส่งผลถึงลูกหลาน โดยหมอปลาเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในพื้นฐานดวงชะตานั้น ถือว่าเป็นคนเก่งไม่ยอมคน ชีวิตเหมือนมีทางสองแพร่งให้เลือก ถ้าดีก็คือดีสุด แย่แบบสุดๆ เป็นคนที่มีครูบาอาจารย์อยู่ในตนเอง เป็นผู้ที่มีความสามารถ ถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นได้ มีชีวิตที่ต้องเหนื่อยด้วยตัวเอง แต่เป็นคนที่ใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่ไม่เชื่อใครได้ง่ายๆ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม สามารถโน้มน้าวให้เพศตรงข้ามคล้อยตามได้ง่าย นอกจากนี้สินแสเข่ง ยังได้วิเคราะห์ถึงดวงชะตาของคุณน้ำฟ้า ภรรยาของหมอปลา ที่ตอนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปี อยู่กินด้วยกันมาแล้วร่วม เจ็ด ปี เป็นคนสวยรวยเสน่ห์ เป็นคนที่สวยที่ต้องระวังในคำพูด ที่มีวาจาสามหาวก้าวร้าว และมักจะพูดเจ็บ และรุนแรงในยามโกรธ รอบอายุในปีนี้ถือว่าเข้าเคราะห์ ต้องระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้งให้รุนแรง เตือนให้ระวังในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เป็นปีปะทะ ที่จะก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยกวุ่นวายให้เกิดขึ้น ช่วงที่ผ่านมาตลอดปี หมอปลาถือว่าเป็นช่วงมรสุมที่ต้องระวัง แต่ก็ถือว่าในดวงชะตานั้นเป็นคนดวงแข็ง อะไรที่จะเกิดให้รุนแรง ก็อาจจะไม่เกิด หรืออาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เป็นการกระทำสะสม ที่ถือว่าเป็นกรรมจากการกระทำให้เกิดเหตุรุนแรงเกิดขึ้น จากเหตุสึกพระ หรือจากการกระทำทุบศาลรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์และคำสาปแช่ง จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเจ็ดปีชีวิตคู่ ถือว่าเป็นวิบากกรรมครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากการกระทำ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา ทั้งคุณน้ำฟ้า เคยตั้งท้องมีบุตรมาแล้วเก้าคน แต่บุตรนั้นให้มีอันเป็นไป ท้องแรกแฝดก็เสีย ท้องต่อมาก็นอกมดลูก จนถึงท้องสุดท้ายแฝดสามก็เสีย แต่ก็ยังมีความพยายาม อยากจะมีอีก สินแสเข่งเตือนอาจจะเป็นกรรมจากการกระทำ ที่หมอปลากระทำการทุบศาลให้เป็นเหตุ ถึงแม้จะไม่เกิดขึ้นกับหมอปลาหรือคุณน้ำฟ้า แต่อาจจะมีผลกระทบกับทายาท หากไม่ทำการทุบศาล ก็อาจจะได้บุตรดังที่ตั้งใจ จะเรียกว่าเป็นวิบากกรรมได้หรือไม่ หมอปลา จากมือปราบสัมภเวสี ทุบศาลทำลายเทวรูป จนถึงการเป็นหัวหอกไล่สึกพระนอกรีต ล่าสุดปมหลวงปู่แสง แปกโดนแจ้งความสี่ข้อหา ระยะเวลากว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่าบทบาทของหมอปลา เจ้าของฉายามือปราบสัมภเวสี สร้างแรงกระเพื่อม โดยเฉพาะคณะสงฆ์เป็นอย่างมาก บางวัดถึงกับขึ้นป้ายไม่ต้อนรับ เพราะรับไม่ได้กับพฤติกรรมตรวจสอบและจับผิดพระ แต่ละเรื่องที่เคลื่อนไหวล้วนได้รับความสนใจจากสังคมมากมาย พร้อมกับคำถามที่ตามมาว่า หน่วยงานกำกับดูแลคณะสงฆ์โดยตรง ทำหน้าที่ได้เต็มที่แล้วหรือยัง สำหรับประเด็นของหลวงปู่แสงญาณวโร อายุ เก้าสิบแปด ปีแห่งจังหวัดยโสธร กับหมอปลาที่เจอกระแสฟาดกลับ ตั้งคำถามถึงความเหมาะสม ว่าก้าวล่วงหลวงปู่ งานนี้ทำเอาหมอปลาเจอบทเรียนไปเต็มๆ พร้อมโดนแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลา พร้อมพวกในสี่ข้อกล่าวหา ข้อหาที่หนึ่ง นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ข้อหาที่สอง ใส่ความคณะสงฆ์ให้เสื่อมเสีย ก่อให้เกิดความแตกแยก ข้อหาที่สาม อ้างยี่ซ่องโจร ข้อหาที่สี่ ร่วมกันทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ ขณะที่กรณีที่เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อย หมอปลาใคร ลัทธิประหลาดของชายคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นพระบิดา ในจังหวัดชัยภูมิ โดยมีพฤติกรรมเปิดสำนักรักษาโรคภัยไข้เจ็บมาอย่างยาวนาน ด้วยการกินสิ่งปฏิกูล หมอปลาได้รับฉายามือปราบสัมภเวสี เริ่มเป็นที่รู้จักหลังมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอ ช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยจากสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ โดยไม่เรียกร้องค่าตอบแทน มีเอกลักษณ์คือการทุบศาลหรือศาล ศาลพระภูมิ ศาลตายาย โดยระบุว่าวิญญาณถ้ามีที่สิงสถิตจะไม่หลุดพ้น ไม่ไปผุดไปเกิดสักที จึงต้องทำลายศาลทิ้งเพื่อไม่ให้มีที่อยู่ และไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์ ทำให้เจ็บป่วย อีกประชาชนจึงมักร้องเรียนเรื่องผิดปกติให้เข้าตรวจสอบมากกว่าร้องเรียนหน่วยงานรัฐ การพลิกบทบาทจากมือปราบสัมภเวสีสู่การเดินสายบู๊ ศึกพระนอกรีต สร้างเรตติ้งพุ่งกระฉูด เพราะได้กลายเป็นคอนเทนต์โดนใจผู้ชม เมื่อเข้าไปตรวจสอบ YouTube หมอปลา Official Channel ที่อัปโหลดเนื้อหาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของหมอปลา ปัจจุบันนี้มีผู้ติดตาม สองจุดสี่ห้า ล้านคน รวมถึงเพจหมอปลาช่วยด้วย มีคนติดตามคึกคักกว่า สามจุดแปด ล้านคน การเป็นหัวหอกไล่ศึกพระนอกรีตของหมอปลา มาพร้อมกับหลายความเห็นจากคนในสังคม ถึงบทบาทของหมอปลา บางส่วนตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ของหมอปลา ว่ามีประโยชน์ต่อสังคมมากกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับ ดูแลคณะสงฆ์หรือไม่ ฐานเศรษฐกิจตรวจสอบการทำหน้าที่ของหมอปลา ที่กำลังกลายเป็นกระแสสังคม ผ่านมุมมองนักอาชญาวิทยา รองศาสตราจารย์ พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์พูลตระกูล หรืออาจารย์โต้ง ผู้ช่วยอธิการบดี และประธานคณะกรรมการ คณะอาชญาวิทยามรังสิต ระบุว่าการตรวจสอบเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องมีเหตุผล รอบคอบ ไม่ใช้อารมณ์ หรืออยากมีตัวตน เพราะส่งผลเสียหากการตรวจสอบไม่เป็นความจริง โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนามักมีความอ่อนไหว จะต้องละเอียดรอบคอบ ตรวจสอบข้อเท็จจริง ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นดาบสองคม ขณะที่การทำหน้าที่ของหมอสะเทือนไปถึงมหาเถรสมาคม นายอนุชานาคาไสย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะกำกับดูแลสำนักพุทธ ไม่นิ่งนอนใจ มีมติตั้งสมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดไตรมิตร เป็นคณะกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์ กำหนดโทษแก่พระที่ปฏิบัติไม่เหมาะสม เราอยู่มา สองพันห้าร้อย ปี เรามีพระที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ดูแลมาตลอด และเป็นอย่างนี้ตลอด สองพันห้าร้อย ปีจนถึงปัจจุบัน ฉะนั้นคงไม่พึ่งใครคนใดคนหนึ่ง ที่บอกว่ามาจัดการการเพื่อการศาสนา ผมคิดว่าการกระทำบางอย่างมันเหมือนดี แต่สิ่งนี้ทำให้ผู้คนมองผ้าเหลือง มองศาสนาไปอีกอย่างหนึ่ง ท่านคิดว่าท่านทำถูกแล้วหรือ ถ้าเป็นระยะยาว ท่านทำไม่ถูก เราไม่ต้องพึ่งท่านหรอก เพราะท่านมีจิตใจที่ไม่ปกติแน่นอน บทบาทของหมอปลา มือปราบสัมภเวสี ถึงไล่สึกพระนอกรีต จะเรียกว่าเป็นวิบากกรรมได้หรือไม่ ไม่มีใครทราบ แต่อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยพองหรือสินแสเข่ง นักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยบทวิเคราะห์ดวงชะตา จากพื้นดวงชะตาของหมอปลาว่า โรยจริง แต่ชะตากรรมถูกจะลงโทษ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะป้ารัตนาสาปแช่ง จับผีทุบศาลทำลายเทวรูป เป็นกรรมจากการกระทำที่ส่งผลถึงลูกหลาน